คันเดียวนี้ คำเผยเป็นอันเดจังมีอันความในความ ยัน คันว่าได้ แกงเอ้ยสมาเป็นจังซี่ คันว่าเป็นจังซี่บ้านหมอเงินสั้นมันอยู่บ่เด้ โอ้ยเงินสันแก้วสมาได้ เงินสองหลังลงนี้บ่เอา คันสองสาวบ่มี บ่เด้ คันว่าเป็นจังซี่อันสิงามสำคันว่าเป็นจังซี่ จังไดเด้ ของเจ้าบ่ เอาซ้ำอีกก่อน2 ปีก่อน คันว่าซ้ำอันนี้คันเอาเจ้า โอ้ย อันนี้นะคัดก็บงทงป่าไหลโดย ใส่ผลไม้บ่ออกจากนาได้อันพี่น้องเอ้ย ฮีดกองห่อแต่กี้ฮีดแต่กกบ่ได้เล่าฮีดแต่เก่าเพิ่นก็ลืมเนาะ ถ้าคือบ่แป้งแซงมาน้อยเหยียบไผ่คือบ่บ่นกวาดไปหาเขาดีกว่า กวาดไปหาผู้หนีผู้ อย่าให้เพิ่นมาไต่มาถามผู้ใดหลับก็ให้เอาผู้นั้นไป บ่แม่นี่ ให้นานาเพิ่นหัน แต่ว่ามันมีคนหลับอยู่ผีตัวนี้เฮ็ดแล้วเขาบ่เอาเขาหนีจากเฮือนจากซานเขาบ่แป้งเส้งมาน้อยเหยียบไผ่นี่นะนี่นะนี่นะ หลับแล้วบ่เอาเพิ่นเว้านะเขาเลยไปถามน้ำลูกในซานหลานในเฮือน น่าให้ถุงขวานานาถุงกว้างสุเจ้าก็ส่งไปหาผู้เขาหลับเลย กวาดออกจากห่วงเข้าบ่ให้ไต่บ่ให้ถาม ให้ไปเฮ็ดกับผู้หลับผู้โลงผู้ อันน่ะเขาหลับเลยเขาสิเลี้ยงสีเหลือแป้งเส้ง ว่าในรักเขาลงซื่อๆอยู่ หน้าทุ่งเดียวกัน ที่ตัวเดียวกันอันนี้นะ เพื่อนกะห้าง เขาก็เลยไปถามเบิ่งในลูกในซานเป็นได้ฮะ
ไปโลหาถาม นั่นบ่
ก็ส่งไปเลยให้เขาถาม
เอ็ด
ให้เขาถามถึงรายได้
สัตวา
หาผู้เฒ่าผู้กวาดไปแล้วว่า กวาดไป ไปให้มาส่งแล้วเจ้าผู้ให้ไปอยู่น้ำเขาผู้หลับผู้รองสงสั้นผู้แหละ เขาดีแล้วเขาพาซีอัดประตูตีไล่หนีป้าเพิ่นบ่บอกเด้อให้เขานำเอา เออ มีหยัง มีแนวเดียว เอาเบิดบ่
ตาอาเบ ตา ไปวัด2 อาทิตย์
เจ๊แมวอันนี้ก็ได้เอ้ยกัน
ไทยมันจะเมื่อย
อ้าวจูนเตียนได้ได้ไปให้ โอ้ดอกเรื่องดอกไม้อันใส่กา คันว่าแม่นี้ บันเตียนเรียนบอกทางไป ติดจังสุดสารวัตร อันเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเห็นบอก
เป็นแบบว่า
เออ
อยู่เหอะหรืออยู่น้ำเนี่ย
กันที่เป็นหลักที่แม่เห็น
ตะนะบอก
ที่ไปอยาก บ่แม่นบ่เต่งดอกไม้ใส่
เธอบ่เธอ
เออ